วันนี้วันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ ตอนนี้มา ติดตามต้นไม้ที่เราปลูกไว้ในโครงการปลูกพืชอาหารช้างสร้างป่าต้นน้ำบางปะกงนะครับ นี่ต้นยอ <coughs> มันปู นี้ มะตูมแขกมะตูมอินเดียนะครับ ก็มีรอดอยู่ น่าจะเกือบทั้งหมดเลยนะครับ นี่เป็นบนหลังคาบนสันข้างบนนะฮะ ต้นยอเนี่ย เรามาปลูกกันไว้ให้ทั้ง เป็นทั้งอาหารคน อาหารช้างนะครับ มีไผ่มีเต่าหลังก็จะเป็นหลักที่ปลูก มีไผ่ ชะมวงก็มี มะกอกป่า อันนี้พี่ลังกาสา ตะเคียนทองรอด ยางนา ไผ่ ตัว ทำไรอ่ะ ทำไร นี่เป็นป้ายโครงการของเรา ปีนี้เข้าปีที่สามแล้วนะครับ อยากจะรายงานผู้ที่ร่วมทำบุญกับเรา ให้ทราบ ขับรถลงมาได้เปล่า ขับลงมาเลย อันนี้พยูงเมื่อปีแรกที่เราปลูก นี่ก็ถึงหน้าอกผมละ ลองลองรอยใครมาขุดทำอะไรอ่ะ โอ้ย ขับลงมาเลยนะ